วันนี้ชวนทำเมนูของหวานกันแบบง่ายๆนะคะ อยากกินอะไรเราก็ทำมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ชิมให้ดูไหมคะ แล้วจะได้รู้ว่ามันอร่อยจริงนะคะ นมสดสักขนาดนี้นะคะ สังขยานะคะ ใส่ไปที่ขนมปังสิคะ ทานสิคะจะต้องรออะไรล่ะคะขอบล้นจอกับแม่ครัวบ้านๆเลยนะคะ เราไม่เจอกันมานานขนาดไหนแล้วนะคะ เนื่องจากแม่ครัวขี้เกียจนะคะขี้เกียจทำคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูซิว่าพี่ปูจะทำอะไรพี่ปูงัดตู้เย็นมาเจออีกแล้วนะคะ ฟักทองที่แม่นึ่งกินเป็นประจำนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่225 กรัมนะคะ พี่ปูจะใช้กะทิเนี่ยนะคะ250 กรัมค่ะ แล้วก็เนยนะคะ เนยนี่พี่ปูใช้25 กรัมนะคะ น้ำตาลทราย200 กรัมค่ะ ส่วนนมนี่นะคะ เอาที่สบายใจเลยนะคะ พี่ปูจะโรยไปนิดหน่อยนะคะ ตอนที่ ทำสังขยานะคะ แล้วพี่ปูก็จะไปโรยตอนที่พี่ปูจะทานนะคะ ส่วนไข่ไก่นะคะ5 ฟองค่ะทำกันเลยค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะ พี่ปูพร้อมปั่นนะคะ กะทินะคะ1 กล่องนะคะ ไข่นะคะ5 ฟองใส่ลงไปแม่ครัวแบบเราต้องการเวลาที่รวดเร็วนะคะ เพราะเรามีเรื่องที่จะต้องทำอีกเยอะแยะมากมายนะคะ น้ำตาลทรายใส่ไปค่ะ ก็แค่ปั่นให้เข้ากันแล้วก็เอามากรองมันไม่ยากอะไรเกินไปใช่ไหมคะพี่ปูชอบทำอะไรง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ วันนี้พี่ปูไปซื้อขนมปังมาเยอะเลยนะคะ ก็อยากจะมีสังขยานะคะ สังขยาใบเตยก็กินไปแล้วเบื่อนะคะ เปลี่ยนเป็นสังขยาฟักทองมากมันจะไปยากอะไรล่ะคะ พี่ปูตั้งน้ำใส่กระทะรอไว้เลยนะคะ แล้วก็เอาสังขยาที่เราทำเมื่อกี้นะคะ มากวนเลยค่ะ บอกก่อนนะคะว่าสังขยาของพี่ปูเนี่ยนะคะ เป็นสูตรไร้แป้งค่ะ แป้งเนี่ยไม่ต้องใส่เข้าไปละค่ะ ของพี่ปูก็เข้มข้นได้นะคะ ไม่ใช่เข้มข้นธรรมดาด้วยนะคะ จะออกมาอร่อยซะด้วย นี่ไม่ได้โม้นะคะเล่าให้ฟังเฉยๆ มีใครคิดถึงพี่ปูบ้างเอ่ยนะคะ หลังจากที่พี่ปูหายหน้าหายตาไปหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าพี่ปูขี้เกียจทำคลิปนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเทศกาลสังสรรค์ปลายปีนะคะ ธุระเราก็เยอะชะมัดเลยนะคะ บางคนสงสัยนะคะว่าทำไมไม่ตั้งตัวสังขยากับไฟเลยนะคะ เพราะว่ามันจะแรงเกินไปถ้าไฟแรงเกินไปจะทำให้สังขยาเนี่ยนะคะ จับตัวนะคะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกๆเป็นก้อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมั่นใจว่าไฟของตัวเองอ่อนพอเนี่ยนะคะ จะไม่ต้องตั้งน้ำแบบพี่ปูก็ได้นะคะ ก็คือใช้ไฟอ่อนกวนไปเรื่อยๆค่ะ เอาที่ถนัดเลยนะคะ ตอนนี้สังขยาของพี่ปูเริ่มข้นแล้วนะคะท่านผู้ชมระหว่างนี้อย่าหยุดคนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบความข้นมากน้อยแค่ไหน อันนี้ใช้ดุลพินิจของตัวเองนะคะ ถ้าชอบข้นมากนะคะ เราก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะมีความเหนียวและความข้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้แป้งเลยดูสิ เห็นไหมข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ พี่ปูจะดับแก๊สแล้วนะคะ ดับแก๊สแล้วก็เราก็คนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ ในระหว่างที่ดับแก๊สไปแล้วความร้อนยังมีพี่ปูจะใส่เนยของพี่ปูลงไปเลยนะคะแล้วก็กวนไปเรื่อยๆค่ะกวนต่อไปนะคะพี่ปูจะโรยนมสดของพี่ปูไปนะคะเราชอบแค่ไหนเราก็โรย เท่านั้นแหละนะคะเราไม่กำหนดนะคะบางคนก็ใส่3ช้อนโต๊ะอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ต้องแล้วแต่เลยนะคะ เราก็คนจนกว่าเขาจะคลายความร้อนลงนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมพี่ปูก็เก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่ตู้เย็นนะคะเวลาจะทานพี่ปูก็จะโรยนมสดนะคะเนื้อเข้มข้นขนาดนี้เราไม่ได้ใส่แป้งนะคะสังขยาพร้อมแล้วนะคะขนมปังก็พร้อมแล้วนะคะจะต้องรออะไรล่ะคะเสิร์ฟเลยค่ะ บอกแล้วนะคะอยู่กับพี่ปูนะคะไม่ต้องกลัวนะคะอ้วนค่ะอ้วนล้นขอบล้นจอจริงๆนะคะเอาแบบง่ายๆแบบนี้เลยพี่ปูก็จะทานแล้วนะคะ หวานมันฉันคือเธอจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูปิดคลิปง่ายๆเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะพี่ปูจะไปทานต่อแล้วนะคะอร่อยมากค่ะ